สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ 10 สิงหาคม 65 ปัจจัยทองคำ ทิศทางทองคำ แนวโน้มทองคำ บทสรุปวิเคราะห์ทองคำมาอัปเดตและรับชมครับ สวัสดีครับพบกับผม TEWAN Channel นะครับ อัปเดตข่าวสารทองคำ ปัจจัยทองคำ ทิศทางทองคำ บทสรุปวิเคราะห์ทองคำนะครับ วันนี้ราคาทองคำตามประกาศสมาคมค้าทองคำปรับราคาทั้งหมด 4 ครั้ง ปรับลดลง 50 บาท ราคาทองรอบเช้าก่อนเปิดตลาด ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 29,950 บาท ขายออกที่ 30,050 บาท ราคาทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อที่ 29,410 บาท ขายออกที่ 30,550 บาท Gold spot เช้านี้เคลื่อนไหวที่ระดับ 1,793 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ดัชนีเงินดอลลาร์ 106.37 จุด ค่าเงินบาท 35 บาท 37 สตางค์ต่อดอลลาร์ เงินยูโรเคลื่อนไหวที่ 1.0211 ยูโรต่อดอลลาร์ กองทุนทองคำ SPDR ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 999.16 ตัน ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ น้ำมัน WTI เคลื่อนไหวที่ 90.53 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล น้ำมันเบรนท์เคลื่อนไหวที่ 96.49 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ราคาทองคำเคลื่อนไหว sideway อยู่ที่ระดับ 1,782 ดอลลาร์ ถึง 1,793 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ อีกทั้งอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปี ปรับตัวลดลงมาที่ 2.763% มีปัจจัยหนุนหลังนายโจเซฟ อูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศไต้หวันเปิดเผยว่าจีนใช้การอ้างของการเยือนไต้หวันของนางแนนซี เพโลซีเป็นข้ออ้างในการซ้อมรบเพื่อรุกล้ำเส้นกึ่งกลางช่องแคบระหว่างไต้หวันบ่อยครั้ง ซึ่งสำนักงานข่าวบลูมเบิร์กได้เห็นตรงกันว่าจีนได้รุกรานไต้หวันเพื่อสร้าง New Normal ทำให้พื้นที่กันชนระหว่างสองดินแดนที่ช่วยรักษาสันติภาพต้องหดตัวลง ประกอบกับยูเครนรายงานว่ากองทัพรัสเซียยิงโจมตีแนวหน้าฝ่ายตนอย่างหนัก ขณะที่ทั้งสองฝ่ายยังคงกล่าวโทษกันถึงการโจมตีโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ซาโปริเซีย ซึ่งก่อให้เกิดความกังวลจากนานาชาติเกี่ยวกับภัยพิบัติด้านนิวเคลียร์ที่อาจเกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม ด้านสมาคมรถยนต์โดยสารแห่งประเทศจีน เผยว่าตลาดรถยนต์โดยสารของจีนเติบโตอย่างแข็งแกร่งในเดือนกรกฎาคม เนื่องจากยอดขายและการผลิตปรับตัวสูงขึ้น ประเด็นดังกล่าวอาจเป็นปัจจัยกดดันราคาทองคำได้ หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ ACY Security กล่าวว่านักลงทุนรับรู้ว่าการเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐและทั่วโลกกำลังเผชิญความท้าทายอย่างมีนัยสำคัญ โดยได้ตั้งคำถามว่าอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นจะส่งผลต่อการตลาดทองคำนั้นแค่ไหน นักวิเคราะห์อาวุโสของ Active Trader กล่าวว่านักลงทุนมีท่าทีระมัดระวังจนกว่าจะมีการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐ นักวิเคราะห์จาก Crisis Money ชี้ว่าหากมีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อในระดับสูง อาจจะส่งผลลบต่อทองคำได้ เนื่องจากจะมีความคาดหวังมากขึ้นว่าเฟดจะใช้นโยบายทางการเงินเข้มงวดมากขึ้น นอกจากนี้ยังชี้ว่าปัจจุบันยังไม่มีแนวรับที่ชัดเจน จนกว่าจะถึงระดับ 1,700 เหรียญ นักวิเคราะห์จากบาร์เคลสกล่าวว่า ขณะที่เราไม่แน่ใจว่าขอบเขตการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเพียงพอที่จะคลายกังวลให้แก่ธนาคารแห่งประเทศไทย ธปท.หรือไม่ แต่เราก็คิดว่าการพุ่งขึ้นของตัวเลขคาดการณ์เงินเฟ้ออาจจะบีบให้ธนาคารแห่งประเทศไทยต้องทำ และพวกเขาคาดว่าธนาคารแห่งประเทศไทยจะขึ้นดอกเบี้ย 0.25% ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริหารสำนักงานวิจัย และที่ปรึกษานักการลงทุนธนาคาร CIMB ไทย เชื่อว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินกนง.รอบนี้วันที่ 10 สิงหาคม จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 0.25% แต่เสียงแตกโดยมติจะไม่เป็นเอกฉันท์คาดว่ากนง.เสียงข้างมากน่าจะให้น้ำหนักความเสี่ยงในการฟื้นตัว และการกระจายตัวเลขของเศรษฐกิจไทยจะปรับขึ้นดอกเบี้ย 0.25% เท่านั้น และน่าจะมีเสียงข้างน้อย 3 เสียง เช่นเดิมที่สนับสนุนการขึ้นดอกเบี้ยที่ 0.50% ปัจจัยบวกลบต่อทองคำ ยูเครนเผยโจมตีที่มั่นรัสเซียสะพานข้ามแม่น้ำสำคัญ รัสเซียเตรียมติดตั้งระบบป้องกันอากาศยานเสริมรอบโรงงานไฟฟ้าซาปอริเซียบลูมเบิร์กชี้จีนใช้โอกาสกรณีนางเพโลซีสร้าง New Normal ให้ไต้หวัน รัฐมนตรีว่าการต่างประเทศไต้หวันจวกจีนซ้อมรบเพื่อเตรียมรุกรานไต้หวัน มูดีฟริสชี้กฎหมาย Inflation Reduction Act ช่วยลดเงินเฟ้อสหรัฐในระยะยาว เยอรมนีเสี่ยงศูนย์มูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ 2.65 แสนล้านดอลลาร์จากพิษสงคราม ปัจจัยที่ต้องติดตามมติอัตราดอกเบี้ยของคณะกรรมการนโยบายการเงินกนง.ในประเทศไทยคาดการณ์ที่ 0.75% ครั้งก่อนที่ 0.50% ดัชนีราคาผู้บริโภค CPI เดือนกรกฎาคมของเยอรมนี ดัชนีราคาผู้บริโภค CPI เดือนกรกฎาคมของสหรัฐอเมริกา ดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐาน Core CPI เดือนกรกฎาคมสหรัฐอเมริกา ตัวเลขสต็อกสินค้าและยอดค้าส่งเดือนมิถุนายนสหรัฐอเมริกา และตัวเลขสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ แนวโน้มทิศทางราคาทองคำ ทองคำเคลื่อนไหว sideway up โดยราคาทองคำมีแนวรับที่ 1,780 ดอลลาร์ และแนวรับถัดไปที่ 1,770 ดอลลาร์ ขณะที่มีแนวต้านที่ 1,800 ดอลลาร์ และแนวต้านถัดไปที่ 1,810 ดอลลาร์ ครับท่านผู้ชม อย่างไรก็ดีการลงทุนมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทองคำแม่ทองสุข หัวเส้งเฮง และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจให้ตลอดมา สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ